สวัสดีครับพวกผมเกมกฤษดาครับ
และผมทีธีรกิจนะครับผม
วันนี้อยู่ที่กองละครกฎแห่งกรรมคืนพระจันทร์ดับเรื่องอะไรครับ
เปรตอีรำไพนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับพวกผมจะพาไปชมนักแสดงแล้วก็บรรยากาศภายในงานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป
ไป มานี่ครับมานี่ครับตอนนี้เขากำลังซ้อม block shot กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าไปตามมา ตอนนี้เขากำลังซ้อมฉากแรกกันอยู่นะครับ
เพื่อนนางเอกมีกี่คนลูกมา 5 6ลูกอันนี้เราซ้อมก่อนเลย เดินมาปุ๊บ เดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บ แบบคุยกันตามภาษา อันนั้นซ้อมไปนี่เราต้อง5 4 3 2เดินมา
ครับตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงเรื่องเปรตอีรำไพนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสนุกเกอร์อลิสาหนองพักดีนะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นอีราตีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
character เป็นไงครับ
character จะเป็นแฟนพระเอกค่ะ เป็นคนดีเป็นคนดียังไงก็ ลองติดตามชมค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ชื่อสนุกเกอร์รัตนะคะ Facebook IG สนุกเกอร์รัตค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
SNOOKERRUS ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Take 2 insert เอาใหม่ถามใหม่ลูก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งนักแสดงของละครเปรตอีรำไพนะครับ ขอเชิญแนะนำตัวด้วยครับ
นมัสการครับ
ไม่ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอยบอยสุภกิจครับ ผมก็รับบทเป็นไอชาตินะครับ ในเรื่องนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ได้รับโอกาสเป็นพระเอกนะครับ เป็นอีก หนึ่ง character ที่แปลกใหม่มากนะครับ ที่เห็นแต่งอย่างนี้ก็คือเป็นไม่ใช่คอสเพย์นะครับ แต่งตัวเป็นพระ ในเรื่องเนี่ยไอชาติบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อีรำไพต้องเป็นเปรตนะครับผม
เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามด้วยครับผม
ครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามได้ที่ Instagram นะครับบอยบอยสุภกิจนะครับแล้วก็Facebook สุภกิจโพสีดาแล้วก็ TikTok นะครับก็บอยสุภกิจเหมือนกันครับผมยังไงเข้าไปติดตามกดไป follow ไปได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สำรวมครับสำรวม
ซ้อมของเราดิ5 4 3 2
เห็นอย่างนี้แล้วช่างมีความสุขใจเสีย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดคนเก่งของเรานะครับ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
พี่นกเอี้ยงเกศศิรณีบุญมานะครับ หรือว่าหอนกเอี้ยงตาโตนะคะ วันนี้ก็มากำกับการแสดงเรื่องเป็ดอีลำไพเราเล่นเป็นตัวอะไรเราอะ
ผมเล่นเป็นไอ้กล้วยครับ
ครับผมเล่นเป็นไอ้ไม้ครับ
เมื่อกี้เห็นไอ้กล้วยไอ้กล้วยใช่ไหมน้องเกมใช่ไหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไอ้กล้วยได้ทำไมเข้าฉากไปเลย ส่วนไอ้อะไรนะเราเล่นเป็นอะไรนะ
ไอ้ไม้ครับ
ไอ้ไม้อยู่ไหนคะ
ไอ้ไม้นอนครับ
ไอ้ไม้นอนนะคะ ก็เลยอดไปเลยแล้วก็นอนต่อไป นะคะก็เป็นน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งของน้องเซนนะคะที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็หวังว่านะคะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มดาวดวงใหม่ของวงการแล้วจะได้มีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเนาะให้ดังๆแล้วก็ให้มีวินัยอย่างนี้กองเนี่ยนะคะเวลาเรามาทำงานเนี่ยมันต้องบู๊มันต้องอดทนมันต้องอยู่กลางแดดกลางอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็ต้องได้ทุกสภาพอ่ะแล้วก็มีน้ำใจถ้ามีน้ำใจกับกองเนี่ยกองเขาก็จะรัก
ครับ
นะคะอ่ะสู้ๆเดี๋ยวให้สัมภาษณ์นี่นักแสดงรุ่นใหญ่พี่ดวงดีศรีวิชัยนิดนึง
โอเคเดี๋ยวเราตามมา
ครอบครัวหลวงภาคเนี่ยเป็นทีมงานที่มีแต่สาวๆมีผู้ชายอยู่คนเดียวในเรือน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมดวงดีศรีวิชัยนะครับรับบทบาท คุณหลวงพาดครับ
ในเรื่องนี้คุณหลวงพาดมีบทบาทยังไงบ้างครับ
ก็มีเมีย4 คนน่ะที่รู้ๆเนี่ยคุณหลวงพาดเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันมีความสุขในการที่มาแสดงตรงนี้นะครับ
เพราะมันขัดกับไอ้ตัวจริงใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวจริงรักเดียวใจเดียวไง
รักเดียวใจเดียว
แล้วจะฝากอะไรกับละครเรื่องนี้ครับผม
ก็ขอฝากท่านผู้ชมที่ติดตามละครเรื่องนี้นะครับให้กำลังใจนักแสดงเราตั้งใจทำเพื่อ เป็นการ ให้ได้รู้บุญคุณโทษของคนทั่วๆไปว่าการทำบุญดียังไง การสร้างบาปเป็นไฉนนะครับก็ฝากไว้นะครับเพื่อเป็น สุภาษิตเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักแสดงเพิ่มเติมนะครับท่านต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
กระเป๋าไปฝากแม่นกเลย
อันนี้ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ไปด่วนเลยไป
ค่ะ
ด่วนเลย
ชื่อสมจิตเลิศปัญญาพลนะคะพี่ยูนะคะ
ครับ
เล่นบทละครว่าคุณหญิงใจค่ะ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะชื่อลินภัทรผลิตนาวงศ์นะคะ ปาหนันนะคะเล่นบทเป็น เมียบ่าวของคุณหลวงพาดค่ะ
ครับ
ชื่อนางชื่นค่ะ
character ของตัวละครของทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างครับผม
นิสัยอะไรเงี้ย ได้ทำคิดว่าตัวละครนั้นเป็นยังไง
ค่ะก็เข้าวัดค่ะสวดมนต์เข้าวัดค่ะ
ตัวจริงเข้าไหมครับ
เข้าค่ะ สาธุค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ก็เป็นบ่าวนะคะเป็นเมียบ่าวของคุณหลวงพาด คนที่เท่าไหร่มาจะมีสองคนค่ะเมียบ่าวจะมีสองคนนะคะแล้วก็จะเป็นคนสนิทของคุณหญิงด้วยค่ะ
น่าติดตามมากเลยนะครับผม
ค่ะติดตามนะคะก็ติดตามชมเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะจะได้รู้ว่าบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไรนะคะก็เลยมาร่วมแสดงเรื่องนี้นะคะ
นี่นะครับ
ติดตามนะคะ
เห็นส่วนหนึ่งนะครับในละครเรื่องนี้นะครับนี่คือ 2 ใน 4ของเมียคุณหลวงพาดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเจอกับอาจารย์ครับผมอาจารย์ชื่อดังอีกคนหนึ่งในกองละครนี้แล้วกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ชื่ออะไรครับขออนุญาตแนะนำตัว
ผมชื่ออาจารย์โจนะครับมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับในเรื่องอาจารย์รับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นพ่อครูสดนะครับเป็นเจ้าของโรงละครเล่นะฮะ
อ๋อครับแล้วไอพ่อครูสดเนี่ย มี character ยังไงบ้างครับ
ก็เป็น character เกี่ยวกับด้านศิลปะการแสดงด้านการรำละครนะครับเป็นการรำละครในเรื่องเกี่ยวกับของ ตัวละครต่างๆนะครับที่ได้เรียบเรียงขึ้นมาในบทละครนะฮะ
แล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องนี้บ้างครับ
อยากจะฝากว่าเป็นละครที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ให้คำสอนได้หลายๆอย่างในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับการที่เราทำดีก็ได้ดีนะครับการที่เราทำชั่วเราก็จะได้ชั่วคิดสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แม่อีลำไพ อีลาตี มึงนี่ช่างกล้าดีหน้าด้านจริงหนา บังอาจมายุ่งยั่วผัวกูถึงในวัดเชียวหรือ อีรำไพใครๆก็รู้ว่ากูเป็นอะไรกับพี่ชาติและตอนนี้พี่ชาติเขาก็เป็นพระเป็นเจ้ากูไม่อาจใจซามต่ำช้ามาสมสู่กับพระในคราบผ้าเหลืองได้ดอกไม่เหมือนหญิงชั่วบางคน ที่ไม่กลัวบาปกลัวกรรม ปากดีเยี่ยงนี้มันต้องเจอฝ่ามือของอีลำไพสักหน่อยก็ไหลเล่า เอาเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ต้นตีศูนย์นะครับก็ วันนี้ก็มาเรียกว่าถ่ายละครกฎแห่งกรรมคืนพระจันทร์ดับนะครับก็มีความยินดีมากที่จะได้เล่นละครเรื่องนี้เพื่อจะ ให้คนได้รู้เรียกว่าบาปบุญคุณโทษผิดชอบชั่วดีนะครับ
อย่างนี้ครับอาจารย์ในเรื่องอะครับในเรื่องเปรตอีลำไพนะครับอาจารย์รับบทเป็นใครครับผม
อ๋อก็ผมก็รับบทเป็นหมอผีคงนะครับก็จะได้ดูลักษณะว่าการที่เราทำมาชั่วเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนยังไงก็จะได้สะท้อนถึงว่า บางอย่างเราก็ต้องทำดีเนาะคิดดีทำดีพูดดีแล้วจะได้ผลที่ดีก็เหมือนละครของเปรตเดียมภัยเนี่ยสะท้อนถึงว่าถ้าเราทำชั่วแล้วนะผล สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงก็ถือว่าฝากติดตามละครกฎแห่งกรรมคืนพระจันทร์ดับด้วยนะครับทางช่อง MVTV และในช่อง ในสื่อต่างๆนะครับก็ ถือว่าเป็นละครดีมีคุณภาพนะครับก็ฝากติดตาม ทุกท่านด้วยทุกคนด้วยนะครับ
เพราะเดี๋ยวพี่จะอินเสิร์ตปล่อยให้เขาตบกันเพราะถ้าหนูอะไปบังเขาอะหนูไม่ต้องไปห้ามเลยยืนเชียร์อยู่ตรงนี้กันเนี่ยให้เห็นรูเห็นไอ้คนหนึ่งนิดนึงนิดนึงอะไรก็ตามเพราะจะต้องยิงพี่จะยิงไอ้พวกนี้มันตบกันพวกหนูมาบังกันหมดเลยเข้าใจไหม เชียร์อยู่ตรงนี้พอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับนักแสดงอีกคนหนึ่งของเรื่องละครเปรตอีลำไพนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์แรมพุทธเวศพุทธคงนะครับ รับบทเป็นไอ้ศักดิ์นะครับเป็นบ่าวของคุณหลวงบุญนะครับในเรื่องเปรตอีลำไพนะครับผม
ครับ อันนี้อาจารย์อยากฝากอะไร ถึงผู้ติดตามผู้ชมครับ
ก็ฝาก ชมนะครับทางช่องทาง MVTV นะครับ ละครคืนพระจันทร์ดับนะครับ ในตอนเปรตอีลำไพครับผม
หายเอานั่นออก
ครับผมวันนี้ก็วันที่3แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะฉากทำถ่ายฉากอะไรวะฉากคลอดลูก นะผมฟันดำแล้ว
เราไปอยู่กับคุณหลวง
สูบฝิ่นเยอะไงสมัยก่อนมันสูบฝิ่นเยอะ
อันนั้นไม่ต้องใส่มาของอ่ะ
กำลังเคลียร์
เดี๋ยวจะเอาผ้าใส่
สถานที่
ใครไปเอานี่
ซึ่งผมเป็นใคร
เด่นต้องไปสมจริงอ่ะเกมต้องเดินเหยียบขี้
ผมเลยเหรอ
โอ้โหแล้วไอ้นี่ทาฟันดำซะแบบ ดำไปทั้งฟันต้องดำมั่งขาวมั่งนิดนึงอันนี้ทาดำหมดเลย
ผมสูบฝิ่นเยอะไปหน่อย
อ่ะ มา
ย้อมสีฟัน
โอเคสวยนั่นแหละเห็นไหมเขาจะไม่เห็นอะไรอย่ายิ้มเยอะ อย่ายิ้มเยอะเพราะว่าเราใส่ฟันปลอมใช่ไหมเราด้วยไหม อันนี้ฟันไม่เข้า
ฟันไม่เข้า
เฉาะเลยโอเค พอ5 4 3 2ปุ๊บใช่ไหมเราเห็นไหมเขายืนพูดใช่ไหม
แล้วก็หันแลบสักสองทีโอเคแล้วก็ลงใหม่
ไอ้เนี่ย เอากระเป๋าแม่ลงมาหน่อย
แล้วก็ลงแล้วก็ลง อย่างนี้มันก็เป็น character เลยถ้าเร็วถ้าแลบเร็วนะมันจะฮา
3 2นะ
แล้วอีของก้อนลูกข้างในต้องเอาไหม
จำ mark เอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาบอกเฮ้ยพี่ยัง
วิดีโอ
พี่ยังอยู่เหมือนเดิมก่อนได้ไหม พี่นกเอี้ยงจะเล่นว่าอีพองตายแล้วพวกนี้ตกใจ
ใครเป็นคนย้าย
ทีเดียวไปนั่งที่เดิมค่ะจะได้ปล่อยได้
สวัสดีครับผมอาจารย์โจครับจากสำนักพราหมณ์ฤคเวศนะฮะจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับของการถ่ายทำละครนะครับคือ เป็นละครพีเรียดนะครับ นะเป็น the series นะฮะเรื่องเปรตอีรำไพนะครับสำหรับผมนี่ก็ วันนี้เป็นวันที่3นะที่ได้มาร่วม ถ่ายละครในครั้งนี้นะฮะวันนี้ก็ บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะฮะก็มีฝนตกพรำๆนะครับ ก็เย็นสบายดีนะครับ ส่วนการถ่ายละครวันนี้ก็สนุกสนานนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการถ่ายละครนะครับมันไม่ได้ มาจาก ชื่อเสียงนะครับหรือว่าความสนุกสนานแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ จาก การถ่ายละครครั้งนี้คือประสบการณ์และความรู้นะฮะ ประสบการณ์มันเป็นสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้นะครับเราต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับว่าการถ่ายละครหนึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะฮะ ส่วน วันนี้ก็ฉากที่ประทับใจที่สุดสำหรับผมนี้ก็เป็นฉากที่ได้เล่นคิวบูนะฮะ
คิวบู
เป็นคิวบูนะครับก็ ฉีกแหวกแนวนะครับ character ผมไปอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ได้เล่นคิวบู นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันอีกนะครับว่าคืนวันสุดท้ายนะครับมันจะสนุกสนานเป็นอย่างไรนะครับจะมีฉากที่สนุกอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่กองถ่ายเปรตอีรำไพนะครับ กับละคร กฎแห่งกรรม คืนพระจันทร์ดับ
สวัสดีครับ ผมไก่จ๋าสายันนะครับ เป็นฝ่าย โลหา location ให้กับกองถ่าย กองละครคืนพระจันทร์ดับกฎแห่งกรรมคืนพระจันทร์ดับ เรื่องเปรต อีลำไพนะครับผม ผมนี่เป็นทั้งทีมงานของกองถ่ายแล้วก็เป็นนักแสดง
แล้วมีความรู้สึกยังไงครับกับการที่ได้เป็นทั้งทีมงานแล้วก็เป็นนักแสดงครับ
ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นน้องใหม่ในวงการแล้วก็เคยได้เล่นหนังใหญ่ๆของอาฉลองภักดีวิจิตรมาบ้างนะ แต่ก็เป็นตัวประกอบนะครับผม แต่ครั้งนี้ก็ได้มาเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็มา ทำหน้าที่กองถ่ายแทบจะทุกหน้าที่ก็ว่าได้นะอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นะครับ เป็นทั้งทีมงานเป็นทั้งนักแสดงและเป็นทั้ง
ใส่ไปแล้ว
คนทำงานทุกด้านนะครับ ประทับใจที่สิ่งประทับใจมากที่สุดคือ น้องๆศิลปินเพื่อนๆ ดาราทุกท่านทั้งใหม่ทั้งเก่าที่มาอยู่กินนอนด้วยกันนะในกองละครนี้ถือว่า
พี่น้อยมาคัดฉากค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันทุกท่านแล้วก็นิสัยใจคอก็ดีนะครับ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานฝ่าฟันกันจนประสบความสำเร็จในทุกด้าน แล้วก็วันนี้วันที่ 3พรุ่งนี้เป็นวันที่ 4นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น ถ่ายจบเลยในวันพรุ่งนี้นะครับโลกนั้นหรือจากนั้นก็จะเป็น blue screen ก็ได้กันอีกที แล้วก็ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับ คอยติดตาม ดูหนัง เรื่องเปรตอีรำไพ นะครับ ซึ่งจะออก อากาศในช่อง MVTV ในเร็วๆนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมดอกแดกเชิญยิ้มครับ ตลก ของสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะก็วันนี้ได้มามีโอกาส เล่นละครให้กับคุณนายนกเอี้ยงนะครับ ในละครกฎแห่งกรรม ตอนเปรตอีรำไพนะครับ ก็เล่นในบทของจำอวดหรือไอชูนะ ก็อย่าลืมนะฝากติดตามละครของ คุณนายนกเอี้ยงนะครับเร็วๆนี้ทางช่องอะไรนั้น เราได้เจอกันแน่นอนกับบท ไอชูไอชูไอชูดอกแดกเชิญยิ้มครับเริ่มอยู่
ขอสักมุกครับ ขอสักมุกจำอวด สักมุก
มุกสักมุกเลยครับ สักมุกมันต้องเล่นแบบมุกทายปัญหานะ
ได้ครับ
ทายปัญหาจะเรียกใครล่ะ
เล่นกับพี่ยงก็ได้ครับ
พี่ยงครับ
มา
พี่ยง เขาจะขอสมุกพี่อนุญาตเลยครับไหม
สมุก
พี่รายงานตัวพี่รายงานตัว
เดี๋ยว พี่ยงก่อนครับสัมภาษณ์
สวัสดีครับ ผมโย่งปักเกร็ดครับผม ในบทเล่นเป็นไอ้เพิ่มขี้เมานักเลงประจำหมู่บ้านครับผม
เมาจริงหรือเมาเล่นครับ
เมาจริงครับผมเมาเล่นแล้วเล่นน้ำเฮียอะไรนะ
โอ้ยเฮียไปทางนู้นสิมาทางกูทำไมล่ะ
โอเค เมาจริงครับผม เพราะว่าจะทำอะไรก็ต้องเมาฉะนั้นก็ต้องเหมือนจริงครับผม
นี่เป็น ดาราสตันแห่งวงการหนังไทยนะเล่นมาหลายหลายเรื่องแล้วหนังอาหลองเรื่องหนังหลายๆเรื่องครับ
เก่งทุกเรื่อง
เรื่องเจ๊กโอ้ยได้ทุกเรื่อง
ได้ทุกเรื่อง
ครับแต่เป็นคนที่มีบทบาทเล่นหนังเกี่ยวกับบทบู๊บทอะไรทุกอย่างนะครับแต่ฮะอาภัพฮะ เป็นคนอาภัพครับ
อาพับเพราะอะไรวะ
เพราะว่าพี่ไม่พับอาเลยพับฮะ
โอเคถูกต้องตุ้ย
พี่ เอางี้ดีกว่า
เอาไง
เอาแค่บทเดียวเลยเอาแบบมุก ช็อตๆเลย พี่ สินค้าอะไรที่จังหวัดตากดังที่สุด
สินค้าอะไรที่จังหวัดตากดังที่สุด
ครับผม
ที่ดังที่สุดจังหวัดตากต้องเป็นกล้วยตาก
ครับผม โอ้โหผิดอะผิด ผิด เสื้อผ้า
ทำไมอ่ะ
เสื้อผ้าก็เวลามึงพักเสร็จมึงซักเสร็จมึงไปไหน
เอาไปตากใช่เว้ยไอ้นี่
เอาเข้าสัมภาษณ์ต่อเลยครับดีกว่าครับเข้าสัมภาษณ์ต่อดีกว่าครับ
อย่าว่าต่อแล้วครับ
เอาเหี้ยบ้านแล้วกู
สวัสดีครับ
แค่นี้
พอแล้ว
คัดเลยครับคัดเลย
รีบคัดเลยรีบ
ขออนุญาตครับผม กำลังทำอะไรครับ
เหนื่อยหิวพักกอง
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ศิลปิน ตลกประเทศไทย116รหัส ได้มาร่วมแสดงละคร เปรตอิลำไพ เป็นจำอวดนะจำอวดแต่จริงๆตรงเนี้ยแว่นเวิ้นเนี่ยไม่มีหรอกเราตรงรองเท้าไม่มีเพราะมันเป็นหนังโบราณ นะครับก็มาร่วมแจมกัน นะครับก็มีตลก 3-4 ท่านนะที่มาแล้วก็ ดาราเยอะนะฝากติดตามด้วยแล้วกันในช่อง MVTV เนาะ นะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ต่อเลยครับกินเลยกินเลยครับกินเลย
โอเคขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงดังกว่านี้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นใครมาจากไหนครับผม
บอกตัวเองเหรอ
ใช่ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อติ๊นนะคะมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้ครับ
วันนี้รับบทเป็นอีส้มปล่อยค่ะ
แล้วเป็นไงครับกับที่ผ่านมาทั้ง3วัน
สนุกค่ะแล้วก็ตื่นเต้นดีได้เปิดประสบการณ์ใหม่เยอะเลยค่ะแต่ก็เหนื่อยแต่สนุกค่ะ
มีฉากไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ฉากไหนเหรอคะ ฉากวิ่งหนีผีอะค่ะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ท้าทายดีค่ะสนุกดี
ตุ้มอยากจะฝากอะไรครับกับเรื่องนี้
ฝากละครเปรตอีลำไพฝากติดตามด้วยนะคะตู้มา ฝากติดตามด้วยนะคะเปรตอีลำไพค่ะนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากเลยนะคะแล้วก็เป็นละครที่ ทุกคนเต็มที่กับงานและเชื่อว่าจะออกมาสนุกแน่นอนค่ะ
ตุ้มตุ้ม
กินได้แล้วแค่อ้าปากแลบลิ้นหน่อยก็แล้ว
สวัสดีครับ
นางเอกนางเอก
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สายลุงนะคะลุงอรุณแวงน้อยค่ะ
เป็น
รับบทเป็นอีลำไพนะคะ แล้วก็ตายไปก็จะเป็นเปรตอีลำไพค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ฝากผลงาน เป็นซีรีส์ละครกฎแห่งกรรมนะคะ ช่อง
MVTV
เอาใหม่ครับ
ช่อง MVTV
ช่อง MVTV นะคะ ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ หลอนแน่ๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ กรีดสุด ลั่นป่าเลยนะครับ อันนี้คือลูกที่คลอดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ตายทั้งกลมนะคะ
โอ้นี่นะครับดูนะครับลงทุน อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย แก๊งเด็กเปรตนะครับ นี่นะครับหัวหน้าแก๊งครับ ชื่ออะไรครับ
ทำไมคนสัมภาษณ์เลขนี้ครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อผาครับ
เหรอ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรแนะนำสิ
ปูเพ
พี่จอบ
เฮ้ย
อันนี้คือลูกที่คลอดป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โชว์เป็นสัก step หนึ่งดิโชว์สัก step หนึ่ง
ไหนโชว์ action นี่ ไปไหนกันครับเนี่ย
ไอจอบโชว์ดิ
ไหนจอบพูดว่าอะไร พูดว่าอะไรครับ ในบทพูดว่าอะไรครับ
ในบทพูดเหรอ
บทเมื่อกี้
เฮ้ยคุยงำงำไม่รู้เรื่อง
ฝากถึงผู้ชมหน่อยครับผู้ผา รับชมเรื่อง
ซีรีส์ละครผีคืนหลอนครับ
เรื่องอะไรครับ เป็ดอีลำไพ เต้นดิกเต้นเต้น เป็ดอีลำไพ ตบมือตบมือครับ